เมื่อเห็นขบวนแถวเหล่านี้ขุมกำลังต่างๆรวมไปถึงผู้บ่มเพาะพเนจรและเหล่าชาวบ้านก็พากันคึกคักกันขึ้นมา สายตาของทุกคนจ้องมองไปที่ชายวัยกลางคนแปลกหน้าผู้นั้นแม้พวกเขาจะไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใครแต่ก็รู้ว่าชายคนนี้มาจากพันธมิตรร้อยสำนักเนื่องจากการทดสอบหวงหยวนในทุกปีทางพันธมิตรร้อยสำนักจะส่งคนมาเยี่ยมชมการทดสอบ ฉะนั้นปีนี้จึงไม่ใช่ข้อยกเว้น คนจากพันธมิตรร้อยสำนักต่อให้เป็นคนที่มีฐานะต่ำต้อยที่สุดของพันธมิตรแต่ในสายตาของชาวทะเลทรายแล้วกลับมองว่าพวกเขาคือตัวตนที่ยิ่งใหญ่มาก หลังจากนั้นสักพักคนจากสำนักเฉินกวงและสำนักยุนซานก็มาถึง หลินไหหยามองไปรอบๆคล้ายกับกำลังเสาะหาใครบางคนอยู่หลังจากนั้นสักพักเขาก็ขมวดคิ้วขึ้นมาสำนักคังเฉียงยังไม่มาอีกหรือ หรือว่าเจ้าเด็กนั้นได้ยินข่าวอะไรบางอย่าง ดังนั้นก็เลยกลัวขึ้นมาและไม่กล้าที่โผล่หัวออกมาลัวเยว่านคิ้วขมวดในใจรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา การทดสอบหวงหยวนไม่ใช่แค่งานใหญ่ประจำปีของเมืองแต่ยังเป็นสถานที่ฝังศพของจางอยู่อีกด้วยถ้าหากจางอยู่ไม่มา การทดสอบหวงหยวนก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับพวกเขา จะรอหรือไม่ลัวเยว่านถามอย่างไม่สบายใจ ด้วยความที่อยากจะแก้แค้นเขาไม่ได้สนใจเรื่องการทดสอบหวงหยวนเลยสักนิดตราบใดที่ทำให้จางอยู่ตายได้ไม่ว่าต้องจ่ายไปมากเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้สึกเสียดาย มันคงไม่เกินไปที่จะบอกว่าลัวเยว่านในตอนนี้กลายเป็นปีศาจไปแล้วในหัวของเขามีเพียงอย่างเดียวก็คือแก้แค้น หลินไหหยาลังเลเล็กน้อยก่อนจะส่ายหน้าและพูดขึ้นมาเวลาใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าหากรอต่อไปแม้แต่คนโง่ก็มองออกว่าพวกเราเล็งเป้าหมายไปที่เขาอีกอย่างใต้เท้าโจก็ให้ความสำคัญกับการทดสอบหวงหยวนนี้มาก พวกเราไม่ควรทำให้ใต้เท้าโจต้องโมโห เพราะเรื่องของจางหยูเขาตบไหล่ลัวเยว่านและพูดปลอบน้องลัวข้าเข้าใจอารมณ์ของเจ้าดีแต่ตอนนี้เจ้าต้องฟังข้า การทดสอบหวงหยวนจะต้องจัดขึ้นตามเวลาที่กำหนด หากจางหยูมาก็ดีไปแต่ถ้าไม่มาพวกเขาก็ต้องหาทางอื่นเพื่อล่อให้มันออกมา ลัวเยว่านเงียบไปสักพักก่อนจะพยักหน้าได้ข้าจะฟังเจ้า แม้ว่าเขาอยากจะแก้แค้นมากเพียงใดแต่เขาก็ต้องอดทนเอาไว้เพราะเขารู้ว่าตัวเองไม่ใช่คู่มือของจางอยู่มีแค่โจซุนเท่านั้นที่สามารถจัดการกับจางอยู่ได้หากทำให้โจซุนไม่พอใจขึ้นมาโจซุนคงไม่ทำตามที่รับปากเอาไว้แน่และนั่นจะทำให้เขาไม่อาจจะแก้แค้นได้สำเร็จ หลินไหหยาสูดหายใจเข้าลึกๆจากนั้นเขาก็หันไปพูดคุยกับโจซุนสักครู่หลังจากที่ได้รับการยินยอมแล้วเขาก็เดินไปยังกลางลานกว้างแล้วตะโกนออกมาว่าเงียบทุกคนโปรดเงียบก่อน ทุกคนต่างก็เงียบและมองไปที่หลินไหหยาด้วยสีหน้าคาดหวัง มีแค่อูเฉินเท่านั้นที่มองไปที่โจซุนแล้วคิดในใจอย่างเงียบๆว่าชายคนนี้คือคนที่หลินไหหยากับลัวเยว่านเชิญมางั้นหรือ ก่อนอื่นยินดีต้อนรับทุกคนสู่เวลาอันล้ำค่าของการทดสอบหวงหยวนหลินไหหยาแสดงท่าทางกระฉับกระเฉงน้ำเสียงของเขาดังกังวานและปลุกกำลังใจได้ดีทำให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมไปด้วยประการที่ 2ข้าอยากจะแนะนำใต้เท้าที่อยู่ข้างกายของข้าผู้นี้ให้ทุกคนได้รู้จักเขาก็คือผู้ดูแลพันธมิตรร้อยสำนักของสาขาตงโจโจซุนใต้เท้าโจ การทดสอบหวงหยวนในครั้งนี้จะมีเขาเป็นเจ้าภาพขอให้ทุกคนปรบมือต้อนรับใต้เท้าโจกันหน่อย หา เมื่อหลินไหหยาพูดจบผู้คนรอบๆต่างก็พากันฮือฮาขึ้นมา อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยแม้แต่ผู้นำตระกูลเจ้าสำนักอื่นๆรวมไปถึงท่านเจ้าเมืองฉินเหลียนต่างก็ถูกตำแหน่งของโจซุนทำเอาตกใจเช่นกัน ผู้ดูแลพันธมิตรร้อยสำนักของสาขาตงโจว ชายคนนี้มีฐานะยิ่งใหญ่พอสมควร ท่านเจ้าเมืองฉินเหลียนให้เลี่ยนคาดและมองไปที่โจซุนผู้ดูแลชายคนนี้น่าจะอยู่ขอบเขตว่าส่วน ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่ใช่นักสู้ว่าส่วนธรรมดาธรรมดาคนใหญ่คนโตแบบนี้มาที่เมืองทะเลทรายเล็กๆแห่งนี้ทำไมถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนของทางการเป็นตัวแทนของจักรพรรดิแต่ถ้าเผชิญหน้ากับโจซุนแม้แต่ตัวเขาก็อดไม่ได้ที่จะขวัญอ่อนขึ้นมา รูม่านตาของอู่เฉินพลันหดเล็กลงขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อขึ้นมาหลินไหหยากับลัวเยว่านเชิญคนแบบนี้มาได้จริงๆหรือเนี่ย เมื่อคิดถึงความแข็งแกร่งของโจซุนแล้วอู่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงจางอยู่ขึ้นมาสถานการณ์ของเจ้าสำนักไม่สู้ดีนัก แค่ตำแหน่งผู้ดูแลพันธมิตรร้อยสำนักของสาขาตงโจเพียงอย่างเดียวก็สามารถสร้างแรงกดดันให้กับทุกคนได้แล้ว เมื่อเห็นว่าทุกคนถูกฐานะของโจซุนทำให้ตกใจหลินไหหยาก็คลี่ยิ้มออกมาก่อนจะทำท่ากระแอมไอทุกท่านเชิญปรบมือต้อนรับใต้เท้าโจกันหน่อย ผู้คนที่อยู่รอบๆพากันได้สติและปรบมือกันขึ้นมา โจซุนยิ้มออกมาและโบกมือให้กับทุกคนข้าโจซุนขอบคุณทุกคน ตอนนั้นเองโจซุนกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน ตอนที่ทุกคนเงียบลงโจซุนก็พูดขึ้นมาว่าข้าจะไม่พูดให้มากความ การทดสอบหวงหยวนในปีนี้ข้าจะเป็นเจ้าภาพเอง ข้าหวังว่าทุกคนจะไว้หน้าข้าและรักษาความสงบ มีใครบ้างที่ไม่กล้าไว้หน้าผู้ดูแลพันธมิตรร้อยสำนักของสาขาตงโจบ้าง